ยชื่อแบรนด์ว่า
ตูเช่กับเลิฟค่ะ
เจเป็นเรื่องราวอะไรของตูเช่เนี่ย
กันแดดค่ะ
เป็นกันแดดอ้อยร้อนเลยพูดแล้วร้อนเลยนะคะ เพราะว่าช่วงนี้เนี่ยอากาศเมืองไทยเรารู้อยู่แล้วนะคะ เป็นประเทศที่มีอากาศแค่ 3 ฤดู ร้อนร้อนมากแล้วก็ร้อนชิบหายเลยนะคะ <laughs> ฉะนั้นแล้วสิ่งสำคัญในการใช้ชีวิตอยู่ในประเทศไทยแห่งนี้นะคะ นั่นก็คือกันแดดนั่นเองนะคะตูเช่เนี่ยเป็นเรื่องราวยังไงบ้างไหนเล่าให้ฟังหน่อยกันแดดของเขา
เป็นกันแดด SPF 50บวก PA 4บวกค่ะ
เป็นกันแดด SPF 50 PA บวกบวกบวกนะคะ บวกที่สำคัญคือต้องมี 4 บวกนะคะ ถึงจะเอาแดดเมืองไทยอยู่
กันน้ำกันเหงื่อค่ะ
กันน้ำกันเหงื่อหลายคนชอบกังวลค่ะว่า เวลาใช้กันแดดพี่ขาถ้าหนูใช้แล้วมันกันแดดมันจะวอกไหมคะพี่
อันนี้ไม่วอกเลย
อันนี้ไม่วอกอ่ะ
ทาแล้วก็ seamless ไปกับผิวเลย
seamless ไปกับผิวนะ เข้าใจใช้คำเห็นไหมล่ะ ในขออนุญาตลองเนื้อได้ไหมมีเนื้อ
ได้ค่ะได้ค่ะได้ค่ะได้ให้พี่เขาลอง
ลองไหมอ่ะ มา
นี้
เป็นตัวอย่างค่ะ ป้าเขาซึมเร็วค่ะ
ปึ๊บ เฮ้ยมันเหมือนไอ้นี่เลย
มันเป็นเหมือนโลชั่น sunscreen ค่ะ
มีครีมเหมือนครีม
มันจะไม่แบบเขาเรียกอะไรนะ
ไม่หยืดนะคะ แต่งบน makeup ได้ด้วย
ใช่
ใช่แต่งได้
คือต้องบอกว่ามันจะไม่แบบอ๋อมันจะไม่แบบระเหยไปเลยทันทีอะค่ะ เพราะว่าเราไม่ได้
เนื้อ
ค่ะ
มีแบบพวกสารแอลกอฮอล์อะไรอย่างเงี้ย
มันจะแบบแตก
ค่ะ
ค่ะ คือคนผิวแพ้ง่ายแบบมันคล้ายๆกับเวชสำอางเลยค่ะ ใช้ได้แน่นอนไม่แพ้ด้วย ไม่ทำให้เกิดสิวเพิ่ม
อืม ไม่เป็นคราบ
ไม่เป็นค่ะทาทับเครื่องสำอางได้
อ่า โอ้จริงเหรอ
ใช่ค่ะ
จริงค่ะ
เดี๋ยวพี่ลอง
ให้น้องทาเลย
แรงแรงมาก
ให้น้องทำเลย
มาโอเคมาดิฉัน success ในการ demon เรียบร้อยแล้วดิฉันจะเล่าให้ฟังนี่คือตูเซ่คือเป็นกันแดดที่เนื้อฉ่ำเป็นกันแดดที่เหมือนเติมน้ำให้ผิววันละ8 แก้วคือผิวคนไทยหลายคนเนี่ยเป็นผิวที่มันนะแต่จริงๆพอดูมันดูเนื้อผิวจริงเป็นคนผิวแห้งเพราะว่าอะไรเพราะว่าหน้าแห้งเกินไปแล้วคือใช้ผลิตภัณฑ์ที่ไม่ได้เหมาะกับผิวหน้าจริงๆซึ่งจริงๆแล้วกันแดดทั่วไปที่เราเจอเนี่ยเนื้อมันจะเอียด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 ถูกไหมแล้วเวลานั้นมันชอบเป็นคราบวอกอีก ไม่รู้จะอะไรมาก่อนเลยจะวอกจะขาวจะอะไรแต่อันนี้คือเนื้อฉ่ำเนื้อฉ่ำเนี่ยมันทำให้หน้าฟูแล้วมันทำให้หน้าเราอ่ะดูสุขภาพดีตลอดเวลาสังเกตไหมเวลาไปเกาหลีทำไมแบบว่าอ๋อพี่เขาดูหน้าตาแบบสดใสหน้าตาดีกันเพราะคนเกาหลีใช้เครื่องสำอางที่ทำให้หน้าฟูทำให้หน้าฉ่ำวาวแล้วตัวนี้เองเนี่ยเป็นเหมือนการเติมน้ำให้ผิวไม่ว่าจะผู้ชายผู้หญิงเนี่ยพอเวลาใช้อะไรพวกเนี้ยมันจะทำให้หน้าเขาฟูมากขึ้นหลายคนชอบกลัวพี่หน้าหนูมันจะยะหยาบ้าบ้าไหมไม่ยะหยาบ้าบ้าค่ะเพราะว่าตัวนี้เนี่ยพอเขาแห้งเนี่ยเขาซึมไปเลยแล้วเมื่อกี้พี่เขาบอกว่า มันสามารถทาทับเครื่องสำอางได้ทาเสร็จปุ๊บแต่งเครื่องสำอางต่อปึ้งต่อได้เลย
ระหว่างวันเติมได้
ระหว่างวันก็เติมได้เพราะเราต้องเข้าใจด้วยว่ากันแดดเนี่ยคือ อยู่ทั้งวันก็จริงแต่คือ อยู่ทั้งวันก็จริงแต่คือแดดเมืองไทยมันรุนแรงซะเหลือเกินระหว่างวันเราสามารถเติมได้ถ้ากรณีที่เราไปแบบว่ากิจกรรมด้านนอกสถานที่ซึ่งวันนี้โปรโมชั่นของเขามีอะไร
อันนี้นะคะหนึ่งหลอด660
หนึ่งหลอดอ๋ออันนี้คือโปรโมชั่นหมดเลย
ใช่ค่ะใช่
มีโปรโมชั่นตั้งแต่1หลอด2หลอด3หลอด4หลอดถ้าดิฉันแนะนำ2หลอดขึ้นไปนะคะเพราะว่า หน้าใหญ่หรืออะไรเราใช้ทุกวันอะไรที่ก็แล้วแต่ที่คือเราใช้ของทุกวันเนี่ยแนะนำให้ซื้อ2หลอดอย่างกันแดดเนี่ยอันนี้ของสำคัญเรียกว่าเป็นสามัญประจำบ้านควรไปลองใช้ดูนะคะเพราะว่าคือมันเป็นสิ่งที่มีความสำคัญเพราะว่า
หน้าใหญ่
ถ้าไม่งั้นนะถ้าใครไม่ใช้กันแดดนะเธอหน้าตกฝ้าตกกระหน้า burn หน้าไหม้แล้วเวลานั้นนะมันรักษายากกว่าถามว่าทำไมถึงรู้เพราะดิฉันเป็นเอเจนซี่สาวผู้นำคนไทยไปทำผิวหน้าที่ประเทศเกาหลีนั่นเอง
ค่ะ
เห็นไหมล่ะ
แล้วก็เดี๋ยวให้พี่ไปฟรีอันหนึ่งเลยนะคะไม่เป็นไรค่ะ
อุ้ยขอบคุณค่ะเดี๋ยวมาทดลองใช้นะคะขอบคุณมากเลยค่ะขอบคุณมากค่ะ
หนูฝากน้ำหอมมาด้วยนะคะ
มาเรื่องราวของน้ำหอมต่อ
ให้พี่แบบต่อเลยค่ะ
พี่ต่อเลยค่ะ
โอเคจากเรื่องราวของพอเรา setting หน้าด้วยการใช้กันแดดแล้วเราก็ต้องมาต่อกันด้วยเติมน้ำหอมคนเรามีเสน่ห์ได้จากอะไรน้ำหอมเป็นส่วนที่ทำให้เรามีเสน่ห์เพราะประสาทสัมผัสทั้ง5ของเรานะคะมันก็คือมีส่วนของกลิ่นเข้ามาด้วยนั่นเองเรื่องราว
ชื่ออะไรนะคะ น้ำหอม ค่ะ
ของน้ำหอมชื่อแบรนด์ว่า
Love ค่ะ
Slope
Love ย่อมาจาก self love ค่ะ คือการที่รักตัวเอง
Yeah Slope เป็นคนที่รักตัวเอง
ใช่
เธอเข้าใจไหมว่ามันจะมีคำหนึ่งที่คนชอบพูดว่าการลงทุนที่ดีที่สุดคือการลงทุนกับตัวเองนั่นเองนะคะเริ่มเล่าถึงความมีเสน่ห์ของตัวเองการลงทุนกับตัวเองมีกลิ่นอะไรแบบแนะนำไหมไหนลองเล่าให้ฟังซิ
การลงทุนกับตัวเอง กลิ่นที่แนะนำแล้วก็ขายที่สุดคือ Cherry on Top นะคะก็คืออันนี้
Cherry on top
ใช่เลย
ตัวนี้เป็นอุ้ยเป็นสเปรย์พกพาได้ด้วยนะคะ
ใช่เป็นแบบพกพาตั้งใจค่ะเป็น 10 ml พกพาได้โดน restrict แล้วอ่ะ
ใช่เพราะเราขายของไง
ขายของ
ขออนุญาตนะคะ
ค่ะออกไหมคะ
เป็นน้ำหอมที่แบบว่าฉีดสองสเปรย์อะค่ะ อยู่แบบ day till night เลย
เป็นน้ำหอมแบบว่า day until night เลยก็คือ แต่คือสามารถพกพาได้หลายๆครั้งว่าทำไมพี่ค่ะทำไมหนูต้องพกแบบน้ำหอมสเปรย์อย่างนี้ด้วยคะเธอเข้าใจไหมบางทีอ่ะเราไม่รู้หรอกวันนี้เราจะไปเจอใครถ้าสมมติสถานการณ์มันบีบบังคับให้เราแบบว่าวันนี้จะไปเจอผู้ชายคนนี้ไปแบบเฮ้ย
โอ๊ย
เราต้องไปเดทกับผู้ชายคนนี้หรือเราไปต้องไปในสถานที่สำคัญเนี่ยเราอาจจะต้องการมีกลิ่นเนี่ยมันเป็นเหมือน
ต้องพกไว้ใน
first impression เหมือนกันนอกจากเราส่วยแล้ว
ใช นอกจากหน้าตาแล้วกลิ่น
เรามีกลิ่นแล้วนะคะกลิ่นที่หอมเนี่ยมันทำให้เราดูมีเสน่ห์มากยิ่งขึ้นนะคะแล้วก็ที่สำคัญมันทำให้เราดูเซ็กซี่มากยิ่งขึ้นด้วยค่ะ
มันเซ็กซี่ไม่พอใช่ไหมคะ
มันทำให้น่ามอง พี่ไม่เซ็กซี่ค่ะพี่ใจหวานตรงไหนตรงไหนตรงไหนนะคะตรงไหนอ่ะก็มาลองดูกันนะวันนี้โปรโมชั่นมีอะไรบ้างคะ
มี3 ขวด 696 บาท
วันนี้นะคะโปรโมชั่นของเขา3ขวด696 บาทเท่านั้น3ขวด696 บาท จากแบรนด์ที่ชื่อว่า
Slurve ค่ะ
ชื่อแบรนด์เขาสุดยอดหนึ่งสลอฟนะคะฉันอาจจะออกเสียงไม่จึ้งเท่าน้องเขาแต่ขออีกทีนึงค่ะ
Slurve ค่ะ
เห็นไหมล่ะเสียงหวานน่ารักมากนะคะอ่ะมาลองดูกันได้ทั้งสองแบรนด์นะคะ ที่ตูเช่และสเลิฟค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากนะคะ ขอบคุณมากเลยค่ะขายดี มา เดี๋ยวมาทุกวันอยู่แล้ว ได้
บูธ A31
ได้ เดี๋ยวพรุ่งนี้จะมาเล่นด้วยนะคะตัว
นะคะขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ
ได้ค่ะขอบคุณนะคะ
You don't restrict แล้วอ่ะ ทุกคนหนูขายของแล้วหนูก็โดน
ใช่ support ผู้หญิงคนนี้ได้ไหมคะ
ได้ไหมคะ
ตอนนี้อยู่กันที่ บูธอะไรนะ A31 นะคะ
เราจะไม่พูดชื่อแบรนด์นะเดี๋ยวโดนอีก
ตอนนี้ อยู่พารากอนฮอลล์นะคะ มาเจอเปียโนได้ สวัสดีค่ะ อยู่งานแซบอาเซลคู่ไทยสวัสดีค่ะ พี่มินแชร์ the live แหละ
ฮัลโหลเดี๋ยวให้เพื่อนหล่อๆมาเป็นแมวกวักนะคะเผื่อพี่ๆจะมา เพราะพี่ไม่สนใจพวกหนู
มีกี่คนมีกี่คนวันนี้
วันนี้มีแค่3 คนมา ผู้ชายสาลี่หนึ่ง
มาวินไง มาวินคือผู้ชายสาลี่
3 คนอะ
มาวินรับจบ
อ๋อใช่เป็น
ไม่กล้าพูดคนโพสไม่กล้า เขินเขินเหมือนกัน ใครแท็กมา แท็กเองเซิร์ฟแท็ก
ใครอะ
ใครอ่ะ
ใครอะ
ตอนนี้อ่ะให้ดู อันนี้นะคะบูธเลิฟนะคะ มาช่วยกันอุ้ยขอโทษมาช่วยกันติดสติ๊กเกอร์ได้นะคะ
ใช่
แล้วก็ นี่น่ารักมากที่ไหนคะ
อยู่พารากอนฮอลล์ชั้น6 ค่ะ
ชั้น 5
ชั้น5ค่ะ
ชั้น 6ไอ้ไม่มีแล้วเราจะลดละ
อ๋อเหรอ
อันนี้นะคะ ช่วยอุดหนุนทางออนไลน์นะคะ ขอบคุณมากๆนะคะ สามารถกดได้วันนี้ในตะกร้าราคาเท่ากับที่งานเลย สวยตกใจเลย
ตกใจเพราะไม่สวยหรือเปล่า พี่ก้องฮัลโหล
สวย
สวัสดีค่ะสาลี่
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะหนูชื่อสาลี่ค่ะ
สวัสดีค่ะหนูชื่อเปียโน หน้ารู้สึกซีดจังเลยอยากมีสีเพิ่มมีเครื่องสำอางปะ
มีแค่ลิปอะ
นี่นะคะ พี่สายทักทายคนในไลฟ์
สวัสดีค่ะ
<laughs> มาได้นะคะ ก็จะเจอพี่สายสาลีเปียโนแล้วก็พี่กบ
พี่ชายรับดูดวงวันนี้ไหมคะ ไม่เหรอ อ๋อไม่รับดูดวงตัวต่อตัวเหรอ ไม่รับดูดวงตัวต่อตัวเพราะว่า หาคิวยากมากนะคะ
เรารู้สึกเราบังมากเลยอะแต่ว่าเราต้องยืนอะ
ในห้องน้ำแล้วผู้โดยสารก็เดินออกมาว่าขอกลับบ้านได้ไหมหนูบินกับพี่ต้นมา
แจกสติกเกอร์ฟรี
ใครมาในจากไลฟ์เนี่ยเราจะแจกสติกเกอร์ฟรีอันนี้เปียโนเพิ่งทำใหม่นะทุกคน
ไม่เดินผ่านนี่ทำไมคะเดินผ่านก็แจกแล้วไม่ต้อง มาจากไลฟ์นะคะ หนูจะติดให้ดูเลยนะคะว่ามันติดได้ นี่ ติดบนเคสโทรศัพท์นะใครมาเดี๋ยวติดให้
อุ้ย งั้นรีบมาดีกว่าทุกคน
อุ้ย ก่อนจะไม่มีโอกาสนะคะ
เพราะว่าตอนนี้ก็ไม่มีละ
ตอนนี้ก็ไม่มีโอกาสละ
สวัสดีค่ะ หน้าเหมือนมะเขือเทศจริงๆว่ะ
เหมือนมันฝรั่ง
เหมือน พี่เราบอกว่าหน้าหนูเหมือนมันฝรั่ง มันฝรั่ง See you tomorrow พี่มิ้นบอก
พรุ่งนี้ก็ไม่มาแล้วจ้ะ พรุ่งนี้สาลี่มาคนเดียว
จริงเหรอ
ใช่
ไม่จริง ทุกคนเปียโนมาค่ะ
พูดให้มาไง
สวัสดีทุกคนแม่นีสวัสดีค่ะ
แม่นี่สวัสดีค่ะ
พี่มิ้นมาหาหนูหรือมาหาสกาย
พี่มินชอบผู้ชายอีกแล้ว พี่มินชอบทุกคนแล้วตอนนี้
มาทดลองครีมกันแดดและน้ำหอมมาพูดคุยถ่ายรูปกันได้ค่ะใช่ เราไม่กัด
ใช่ อะไร
ถึงว่ามันไม่อยู่มันไม่น่าอยู่อะ แต่น่าจะอยู่นะลองดีกว่าเอากบดีกว่ากบติด ชอบ วันนี้ขายไปได้แล้วประมาณ
ขายได้แล้วมีคนซื้อเป็นเซตนะคะ
จริง
ราคาดีมากนะวันนี้
เราอยู่ตรงแบบ A31 นะคะมาหาเราได้ เราเคยซื้อบัมไซน์ทุนสาลีตอนนั้นน่ารักมากตอนนี้สวยโอ้ขอบคุณค่ะมีช่วงนึงติ่งมาร์คลีไงจำได้ปะช่วงที่แบบชอบมาร์คลีอ่ะ
ซื้ออะไรนะ
NCT ตอนนั้นเป็นโนอยู่อังกฤษไม่รู้เราตอนนั้นเราแบบไม่ได้คุยกัน
อ่า
ชอบ NCT มาก มาร์ค
พี่บอลเมื่อไหร่จะมา
ไม่รู้อะ
ถ้าพี่บอลมา
พี่บอลมา คิดว่าพี่บอลได้มาละ
อาจจะมานะ
เพื่อนเปียโนมาเมื่อไหร่
พี่คนไหนดี คนไหนดี มีคนเขียนเหรอ
ไม่มีถาม
อ๋อ
เรา ถามอะค่ะ
พี่คนไหนดีคะ
มีหลายคน เพื่อนที่สูงสูงมาเมื่อไหร่
เพื่อนที่สูงสูง มาวินก
ไม่ไม่ไม่
็ บ่าย
เพื่อนที่สูงสูง
ส่วนทุกคนนะเอาจริง
ที่สูงมากๆ190อะ
ไม่รู้ โอ้โห ยีราฟเหรออันนั้นโอ้โหแล้วมัน ยีราฟแล้ว
ไม่ 190หรอ
ไม่
มาวินเตี้ยเนาะ
ไม่รู้ใคร
มาวินสูงกว่าเราแค่นิดเดียวเองอะ
ใช่ใช่ มาวินสูงจ้ะ ถือว่าสูงแล้วจ้ะ
ใช่ อ้าวพี่อลิสายไปแล้ว
อ้าวไปแล้ว ติดโฟร์เลิฟด้วยกัน
จริง เออแปะไว้เลย
อยู่ค่ะอยู่ร้าน วันนี้ถึง3 ทุ่ม 3 ทุ่มค่ะ สดใสตลอดค่ะ มาอยู่ วันนี้อยู่ถึง3 ทุ่มพรุ่งนี้ไม่มาละ หลับ พี่กบมา <laughs> พี่กบมาคนเดียว ดีกว่าพี่กบมาคนเดียวล่าสุดหนูทำงานจนหนูเหนื่อยมากนะคะเพราะว่าหนูขายจนหมด ลังเลยครั้งที่แล้วอ่ะ
เซวิโนวาใช่ปะ
ไอ้นี่
โอ้
พี่ดรีมพนอเปโนไม่มาเดี๋ยวพี่กับพี่มินไปมาแล้วก็พี่ก็มาช่วยหนูขายได้ไหม
ใช่ไหม
มายืนเป็นตุ๊กตากวักได้ไหมอ่ะ
ก็เลยร้านแน่นมากเลยอะจริงๆถ้าสมมติทุกคนมายืนอะ
ให้ทุกคนมายืนนะเป็นตุ๊กตากวักได้ไหมอ่ะ
คือเมื่อไหร่เพื่อนเราจะ
แมวกวักไม่ใช่เหรอ มันเรียกว่าแมวกวักปะ เนี่ย สองอันตุ๊กตาเป็นแมวกวักอันนี้นะคะอุ้ยพูดไม่ได้พูดราคาไม่ได้แต่มีโปรโมชั่น คือติดตรงนี้
อันนี้ดีกว่าให้ตรงเนี้ย
ได้เอาแบบ โอ้โหไม่เป็นไรเอาไว้ข้างหลังเดี๋ยวติดใหม่
เอาดีกว่า
พี่ขวัญมาช่วยขายเหรอแต่ว่าอ๋อสลับกันเพราะหนูขายเซอร์วิโนวาหรือพี่ขวัญจะเอาพี่ขวัญคือเจ้าของเซอร์วิโนวาพี่ขวัญจะเอาเซอร์วิโนวามา
พี่ขวัญคือ อ๋อ ทาง
วางไหมอ่ะ
เออสวัสดีค่ะ
ค่ะเจอกันขายเฮงๆนะคะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณค่ะ
โอเคได้ค่ะติดค่ะเดี๋ยวเอาเทปก่อน โปรโมชั่นตั้งแล้วนะคะวันนี้ร้านเราเปิดขาย late นิดนึงนะคะพี่แม่ค้าอยู่บนเตียงค่ะ แม่ค้าไปร้านปริ้นอยู่
จริง
แต่พี่ขวัญนี่ไม่เคยมาดูหนูไลฟ์เลยนะแต่ดูสาลีไลฟ์
เอาไปหาทามมาแล้วเหรอลูกไปหาทามมาแล้วเหรอ
ทั้งคู่น่ารัก
ยังเลย ยังไม่ได้เดินไปแล้วก็แม่คุยยืนคุยอยู่หนูก็เลยยังไม่ได้ไป
ก็คือตอนนี้อันนี้นะคะสีดำจาก269เป็น242พี่เอาของอยู่ได้ปะ
ดวงที่จะมาเจอกันอะไรเงี้ยเนาะ
อันนี้ได้ไหมคะอันนี้ก็ได้
Happy birthday แม่มาแม่ว่าวันก่อน
คะ
มาเจอกัน
มีกันไกล
ใช่ใช่
มีผม
ทุกคนเลยอะ สวัสดีทุกคน สวัสดีนะจ๊ะ
ไปในงานนะคะ อีกอันหนึ่งค่ะ
อยู่พารากอน อยู่พารากอนชั้น 5
สวัสดีค่ะ เป็นน้ำหอมค่ะ ขอเทคได้เลยค่ะ ถ้าแบบขายดีจะแนะนำ
นายเบื่อไหมอ่ะ
พี่ชายเบื่อไหม
เออนั่งดูคอนไปนะ
เกรงใจอ่ะ เกรงใจมากเลย ตอนแรกพี่ชายบอกว่าจะมา9 โมงหนูบอกพี่ชายไม่ต้องรีบ9 โมงยังไม่ออกจากบ้านเลย
ออกมาตอน9 โมงเพราะว่า
เปียโน22ค่ะกำลังจะ23ละ
แม่แต่ก็เอา
มาอีกมาอีกพารากอนมานะคะมา
แล้วรถก็ติดมากอยู่บนทางด่วน
อันนี้คือแบบพกพาได้ ตอนนี้ลดเหลือแค่222 บาท จะเป็นตัว basic
ตายมา
ตัวนี้คือ restock หลายรอบแล้วนะ เดี๋ยวจะไม่
มันไม่ไหว
ขอบคุณค่ะ
ปกติถ้าไม่ใช่ร้านนี้แม่คงไป
เอา
อร่อย
ทำโปรออนไลน์บ้าง
ถนน
เออ อันนี้สำหรับหน้าร้านเท่านั้นนะคะ
นะตอนเพื่อนฝากหิ้วนะคะ
ถนนมาจากจุฬา
ตอนนี้เป็นโปรโมชั่นของ Shop on Sale ถ้าจะลดราคาออนไลน์ก็เดี๋ยว stay tuned ใน TikTok Shop และบ้านเขียว Shopping
เดินไปหาทางกันเถอะ
ได้
แต่ไม่รู้ทางอยู่ตรงไหนนะ
เพื่อนโทรมาเพื่อนจะมาแน่เลยสวัสดี ใช่ขายของจากมาค่ะมาซื้อค่ะมาทำเป็นซื้อก็ได้ค่ะ
เปียโนทำ
ไม่
ชิมเลย ใครอ่ะ
มาดีมาดีมาช่วยขายมาเดินเล่นกันมาวิ่งเล่นเฉย
ใครอ่ะ อันนี้ใคร โอ้
ๆกิฟต์
อ๋อกิฟ
เออมาดีมาช่วยขายเดี๋ยวให้กิฟต์มาช่วยขายมาเหอะจริงๆ
เกรงใจอ่ะ
เดี๋ยวเพื่อนมา ใช่มีของให้ต่อมาเลยก็ได้ อ่า เข้าใจได้ได้ได้ก็มารถติดมาก คนน่าจะมาพรุ่งนี้เอาจริง
พรุ่งนี้มาค่ะ มาเจอพี่ๆได้
โอ้พี่คะอันเนี้ยค่ะกลิ่นปกติ222นะคะจานนี้โอเค
มาได้มาได้
มาเลยกิฟต์กำลังจะมานะคะ เพื่อนคนสวยเป็น อะไรพรุ่งนี้ก็มาแต่วันนี้ก็ต้องมาจ้า
เป็นไร
ดุตรงไหน
ไม่ดุเลย หน้าหนูหน้าดุกว่า
จอดรถเหรอไม่รู้อะจอดรถ ยากนิดนึง ใช่ใช่อาจจะเป็นอย่างนั้นเพราะมันรถติดตัวเดียวตรงนี้
ไปหาทางกัน
ใช่ใช่เพราะว่า เอาจริงมีวันเกิด ที่พี่กินไม่เคย
เนี่ยขอบคุณค่ะ
ไนเบอร์เขาไปหาไนเบอร์ อย่างนี้เลย
คนดู300คน ถ้ามาคนเจอคุณแม่กับพี่ทรายได้นะคะ แล้วก็พี่กบ บูธ
เออเพราะจะเอาสัญญาณ
A31 อยู่มาตั้งแต่10 โมง มาเจอได้ มาได้มาได้ สร้างเพจทั้งคู่ โนลี่เหรอ
ได้ได้อยู่กับสาลี่แล้วก็มีพี่ทีมงานนิดหน่อย
เจอแอดมินสวัสดีหนูยังไม่รู้เลยว่าเขาคือใคร เขาไม่บอกหนูอ่ะ
นี่ไม่ไปจ้า น่าจะทำติดป้ายสเลิฟหรือเปล่า
เดินไปไหมเดินไปไหม
ได้
จะเดินมาจะไลฟ์ไปหาทาม จริงใจพี่ทรายอ่ะ เรากำลังจะเดินไปหาเพื่อน ซึ่งเพื่อนเราเนี่ยอยู่ White Lab แต่ไม่รู้อยู่ไหน เดิน
เขาก็ต้องทำงานแบบไม่
น่าจะอยู่แบบ คิดว่าจะอยู่ฝั่งนั้น
แต่เหมือนเมื่อกี้เดินผ่านป่ะ ฝั่งนู้นก็แบบสีเบจ
หรอ หรอ
แต่อาจจะอยู่บูธใหญ่อันนั้นก็ ไม่รู้อะ
เราหาก่อนนะ เราหาก่อน
มีอะไรวะ
น่าจะอยู่ฝั่งนี้ คิดว่าอยู่ตรงนี้
บูธใหญ่ๆ ไม่ดิมัน เอาจริงบูธเราอยู่มันแบบบูธเราอยู่แบบข้างในข้างในไม่เป็นไรแบบไม่ค่อย
แต่เมื่อกี้ไทม์เดินมาฝั่งนี้ คิดว่า
เขาหาบูธเขาแหละ A31 A31
A31 A31 A31 จะพูดจนกว่าทุกคนจะมา ถ้าทุกคนไม่มาแล้วก็จะพูดไปเรื่อยๆ
เออ
ไหนวะ ในนี้แน่ๆเลย เพราะเมื่อกี้ไทม์เดินมาฝั่งนี้
ขวดเข้าจมูกเยอะมาก
นั่นปะไวโอ้โหโคตรใหญ่
เห็นแล้ว
โอ้ my gosh เราจะไปหาเพื่อนกันทุกคน เพื่อนเราคนนี้แบบ
ครั้งหน้าเราจะได้3บูธ
เพราะว่าเปียโน
ทำไมอ่ะเพราะหนูลงทุนแล้ว
มีแล้วไหม
ยังไม่มี
โหใหญ่มาก
คินมาหรือเปล่า
คิมมาปะ
อะไรวะ ดูดิ เฮีย นี่ไทยอนคอนเสิร์ตเหรอ
I don't know เฮ้ยมัน อายปะ พี่อาย คนมันเยอะคนมันเยอะอะ แป๊บนึงทุกคนเรา
เขามาถ่ายกับทายคนนี้
ทาม
เกี่ยวกับอะไร
อันนี้ก่อนเลยครับ อันนี้แบรนด์ใหม่ต้องลอง
อันนี้คือ อ่ะ
นี่ครับ eye cream แบบสั่นได้นี่ได้นี่โอ้โหสั่นดีเลย
เฮ้ย สั่นแบบว่าไม่ได้ทำให้เราเคืองนะ
ทำยังไงอ่ะ
ใช่ครับ อะไรนะ
มันเจ๋งอ่ะ
มันสั่นยังไง
เจ๋งปะเจ๋งปะซื้อเลย ซื้อเลย <laughs> เราเล่น
อ๋อมันต้องกดที่จะสั่น
ไม่แบบว่ากดเปิดไว้อย่างนี้ได้ใช่ครับพี่ฝ้ายอธิบายหน่อยครับ
ใช่ได้มาดำได้เลยตัวนี้มันสั่นได้แล้วมีไอดีมาก
เฮ้ย
ไม่มีกลิ่นด้วยนะ
ใช่ครับ
เอ
กลิ่นหอมๆเบาๆนะคะ
อ
ใช่
ใช่เผื่อบางคนแพ้น้ำหอม
เออดีมาก
ใช่ครับ แล้วก็มีวิตามิน
วิตามินช่วยเรื่องอะไรบ้างคะมีแบบผิวกระจ่างใสไหม
อุ้ยมี
ไหนเรียกพี่ตามาหน่อย
ผิวกระจ่างใส
เลย
ตาไปไหน
ผิวกระจ่างใสมีหลาย
ช่วยสุดเลยเนี่ย
เออเรา
ต้องแพนกล้องเลยค่ะ
ช่วย อ่ะเพลงขู่ปะ
ให้ทำ
คูไหม
ให้เดา cool หรือ warm อ่ะใคร cool
อันนี้เหลืองมาก
ใช่
อันนี้ถ้าอยากจริงแอสตากับ
หมดค่ะ
อุ้ยนี่ลูกค้านะนี่ลูกค้าเรา
ก็ได้แบบนี้เลย
มันจะได้แบบนี้เลยเหรอคะ
โอ้ยเยอะแล้วหลายเดือนเลย
เยอะ เราเพิ่ง
พี่หน้าใสมาก
นี่ลูกค้าทำมาให้
โอ้
โอ
ลูกค้าซื้อกินหมดแล้วก็ทำอันนี้มาให้นะครับพี่นโมอยู่
้
ยอมได้ไงสาลี่สลอฟเนี่ย
แล้วปลาเกสีมาก นี่เลยแล้วปลาเก
ยอมได้ไงอ่ะ
ไปเราไป
อร่อยมาก
แบบเคยซื้ออันนี้มาแล้วค่ะ
ช่วยบูธพี่เขาเปิดบูธด้วย
ซื้ออะไร
พี่หนูซื้อไป
เฮ้ยจริงเหรอ
ดีอ่ะ
แต่ไม่ได้รู้ว่าแบบเจ้าของอะไรเงี้ยเขาก็เลยกดใน TikTok หรือว่าไหมแต่ว่าตอนที่ทำวีเนีย
เดี๋ยวไปถ่ายบูธเขาหน่อย
ซื้ออะไรดี อะไรดี
เฮ้ยไม่เป็นไรไม่เป็นไรเอาเลย
แม่อยากกิน
เอาชิมชิมชิม
เอาอันนี้ดีกว่า
อันเนี้ยอร่อย
เอาอันนี้อันนี้คือบำรุงผมใช่ไหม
อันนี้ให้พี่ตาไปขายหน่อยขายเพื่อนทำหน่อยโอ้ยดี
เอาแบบทำให้ผิวกระจ่างใสค่ะ
ไปแล้วไปแล้วตาไปแล้ว
เอาอันนี้เอาอันนี้เอาอันนี้หนึ่งอัน
โอเค
อันนี้อะครับได้ครับ
มีสีฟ้าหนึ่งอัน
เดี๋ยวผมทำเอง
พี่โทรมา
แต่ว่าต้องโอน
กัมมี่อยู่นี่อยู่ฝั่งขวา
เดี๋ยว
เดี๋ยวโอนให้ก่อนฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล
ฝากโอนให้ก่อนนะ
มี
อันนี้ช่วยเรื่องอะไรนะคะ
เอาแบบ
วันนี้มาชอบมาเซล่ามา
ช่วยสายตาค่ะ
สายตา
ขายของต่อวันนี้
มีสองรสชาติ
ถุงไว้แหละถุงไว้แหละ
ไม่ได้มีบัตรด้วยมันจะไปได้ไง
คือน่าจะกินเพื่อแบบอร่อยแน่ๆเลยอ่ะไม่ได้กินเพื่อแบบ มันมีแม็กซิมัมไหมอ่ะวันนี้หรอ
มันช่วยมากนะมันเป็น
5กัมมี่
5 กรัมมี่ต่อวันกี่โมงอ่ะ
hydrolyzed คอลลาเจนเลย ซึ่งคอลลาเจนนี้
อันนี้กินแล้วผมแบบดกด้วย
โหดกเลย
อ๋อ
วันนี้ 3 ถึง
ใช่
3 ทุ่มอ่ะ
ดีค่ะเพราะผมร่วง
ใช่ผมให้คุณตากินอ่ะหัวล้านอยู่อ่ะตอนนี้หัวหนากว่าผม
โอ้โห
<laughs> ไม่มีอะไรไม่ได้อยู่ใน TikTok
กินแล้ว
เอา
ได้
ผมมันร่วงน้อยลงแล้วก็ผมมันเหมือน
เดี๋ยวบอกเดี๋ยวลองมาฟังฉันนี่
หนูเอาอันนั้นด้วยอ่ะอันที่เป็น เมื่อกี้คืออะไร
พินชวนไปแทยอนคอนเสิร์ตมันได้ฟรี
วันไหน
วันนี้แต่วันนี้ขายของ
ไอ้สีม่วงๆเอาสีม่วงอ่ะเอาสีม่วงกับสีฟ้า
สีม่วงมันเป็นสีรวม
อ๋อสีรวมโอเคโอเค
อันนี้คืออะไรนะคะ
อุ้ยพี่ใบโอสวัสดีค่ะอุ้ยตกใจ
สวัสดีครับมีโปรแล้ว
love you love you love you
แล้วแอบไปดูเอ้ยโม่เสร็จยัง
ตกใจสะดุดเลย
แอบกินอะไรอยู่นะ
กินเยลลี่ได้ฟรีค่ะ
เยลลี่
ถ่ายรูป
มีการบอกได้ฟรีด้วยนะ
ทุกคนขอไปคุยกับเพื่อนก่อนแล้วกันนะคะไม่ไลฟ์ละอ่ะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
บ๊ายบายทุกคนเดี๋ยวกลับมาอีกรอบ